ครับผม มาเลยหรือเปล่า Phoenix Runner มาเลยหรือเปล่า หนึ่งสองสาม ว้าว เฮ้ยมาโชว์อะไรวะชิเก๊กอะไรตรงนี้วะเนี่ยมามาดงบาดาลบัสตงบัสเตอร์อะไรนี่มาบิคีฟันทำไมตรงนั้นวะ อะไรน้องโชว์อะไร โชว์อะไร โชว์อะไรเอาแล้วเอาแล้วผมผมตาย โอเคก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ผมนะครับ DEFTVX ทู นะฮะ ในวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาสุ่ม Phoenix Runner นะทุกคนนะเขาเรียกว่า Phoenix Runner หรือ Phoenix Runner วะทุกคนเออมันก็น่าจะแล้วแต่คนเรียกนะครับนี่เลยโอ้ดูดิโอ้ดูหน้าตาดิผมคิดว่าตัว Phoenix Runner เนี่ยอาจจะโกงกว่าเจ้าตัว Phoenix Wing อีกนะผมว่าเอออันนี้ความคิดส่วนตัวนะทุกคนที่เรามาดูเปอร์เซ็นต์ออกกันนะครับว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ออกเยอะหรือเปล่าเลยทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่โอ้โหเปิดเข้ามาก็เห็นเลยทุกคนดูดิแต่ว่ามันจะไม่ใช่สายโจมตีนะทุกคนนะ Phoenix Runner น่าจะเป็นสาย defense นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกันโอ้ มาดูในส่วนของ base กันก่อนนะครับทุกคน เอ่อ base Phoenix Runner อยู่ไหนโอ้นี่ไง โอ้ก็ไม่ได้แรงนะครับโอกาส drop ก็อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหผมว่าน่าจะออกง่ายอยู่นะทุกคนนะมันมีข้างหลังแบบนี้แสดงว่ามันน่าจะมีหลายสีนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือน่าจะเป็นสีแดง red เป็นสี original ของมันเลยคิดว่าไอตัว Phoenix Runner เนี่ยผมน่าจะยังไม่มีใช่ปะโอ้เออไม่มีว่ะทุกคน รหัสนี้ผมยังไม่มีว่ะเออเอาละเอาละเพราะฉะนั้นแล้วในรหัสนี้ผมจะมาสุ่ม Phoenix Runner นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะมีดวงหรือเปล่านะครับแต้มสุ่มของผมในวันนี้ก็มีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองสุ่ม